ส่วนข่าวต่อไปฝนขออนุญาตปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงค่ะ เราไปที่กระเป๋าแบรนด์หรูกล่องส้มของมิน พีชญานะคะ ที่ยังคงเป็นประเด็นไม่เลิกค่ะ คุณผู้ชมค่ะแม้เวลาจะผ่านมาเกือบ 1 เดือนเต็มแล้วนะคะ แต่จนถึงตอนนี้สาวมินเนี่ยก็ยังไม่ได้หอบกระเป๋าแล้วก็ของใช้แบรนด์หรูนับ 10 ชิ้น กลับมาจากประเทศสิงคโปร์เลย แต่เธอเนี่ยก็จะวางแผนนำจะกลับมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อซื้อแล้วก็อยากต้องใช้เป็นธรรมดานะคะ แต่ที่ติดเนี่ยก็เพราะว่าคิวงานของเธอเนี่ยตอนนี้กำลังแน่นเอียดเลย แล้วก็ไม่สามารถเคลียร์ได้นะคะ ก็อาจจะทำให้พี่ๆคนสนิทที่เธอฝากกระเป๋าไว้ที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นคนนำกลับมาให้นั่นเองค่ะ แถมสาวมินยังย้ำชัดเลยนะคะ ว่าพร้อมทำตามกฎทุกขั้นตอนในการผ่านด่านศุลกากรแล้วก็ชำระภาษีค่ะ ถ้าหากยังต้องการให้เธอยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ด้วยการแสดงใบเสร็จชำระภาษีก็พร้อมทำนะจ๊ะ
แล้วเราถ้าเอากลับมาก็คงต้องถือแน่นอนค่ะ ถ้าเห็นมินโพสต์กับ กระเป๋าเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเอากลับเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่ามินเสียจริง ๆ ก็ จริง ๆ มินก็สามารถโชว์ได้นะคะ แต่ถามว่าการนำเงินมาโชว์อย่างนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วหรือเปล่าคะถ้าสังคมสามารถรับได้เนี่ย มันก็ต้องมานั่งเถียงกันอีกที เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าทุกคนซื้อ Hermes แล้วมินเป็นต้นแบบในการเอาใบเสร็จออกมาโชว์เนี่ย ต่อไปทุกคนจะต้องนำมาโชว์หรือเปล่าคะ?